หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ปิดเทอมแล้ว เย
เย้ ไปกันค้รับ วันนี้นะครับเรามาหาซื้อ
ไหนไหนอะ ไหน
Sylvanian Family
ไหน
ที่ Toy R Us
เฮ้ยอพอดมีอดอปมี
นี่ไง Sylvanian Family เจอแล้ว
พ่อแบงค์
ใช่ไหม
อันเนี้ยคือ map ใน Roblox
เฮ้ย Adopt Me
ใช่ อันนี้คือ map ใน Roblox
ใช่ น่ารักมากมันเป็นตัวนี้เลยอะ
ใช่ ใช่ มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงใช่
ใช่นี่ไงพ่อแบงค์จำได้ Adopt Me นี่ไงมีเกมด้วย
Adopt Me map ใน Roblox
แล้ว Sylvanian อยู่ไหน นี่ไง Sylvanian เยอะเลย เป็นตุ๊กตาน้อยน่ารัก อุ้ย มีสีม่วงด้วย เป็นธีมฮาโลวีนครับทุกคน แล้วก็มีมีตัวนี้ด้วย
อันไหนนะที่มันจะซื้อ
รถโรงเรียน มีอันนี้ด้วย คุณหมอ มีมีครบทุกเซตเลย บิงไบอยู่ไหน
อุ้ยพ่อ
ไหนครับ ว้าว เหมือนน้ำตกเลยอะเป็นการไปเที่ยวน้ำตกแน่ๆเลย มีเยอะมาก อุ้ย
ใหญ่
อันนี้คุ้นๆมาก ใช่ บ้านต้นไม้
แต่ของไบที่จะซื้อ
หลังนี้ก็มี
หาไม่เจออะ
อันไหนดี ที่เราอยากซื้อคืออันไหนครับ ใช่ อุ้ย ห่อเล็ก มีขนมเอาไว้ให้ซิลเวเนียนกิน หรือว่าเรากิน อันนี้เรากินเอง
เรากินแม่
มีห่อเล็กด้วยแม่ เอายังไงดีมีแค่
ที่หนูจะซื้อมันไม่มีอ่ะ
shelf เดียวอะ มีแค่ shelf เดียว เราจะเอาเซตคุณหมอไหมล่ะ น่าสนใจนะ เนี่ย
แค่นี้เหรอ
เซตคุณหมอ
มีคุณหมอด้วยจะได้ไปหาหมอ
ใช่ หรือจะเป็นเซตนี้
หมอกับพยาบาล ไม่หมอกับพยาบาลเอ้ยอันนี้หมอฟัน
พยาบาล หมอฟัน อันนี้เซตอาบน้ำอืม ก็สวยๆเยอะเหมือนกัน
แต่เซ็ตที่ใบหาไม่เจออะ
ห้องอาบน้ำเหรอ
แล้วอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ไหนห้องอาบน้ำอยู่ไหนครับ
อันนั้นอะใบอะใบอะ
แล้วที่นี่มีไหมห้องน้ำ
มีแค่อันนี้
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเราหยิบ เราหยิบที่ชอบมาก่อน
ใบอะ
เราหยิบที่ชอบมาก่อน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไหนชอบหยิบมาก่อน เดี๋ยวเรามาเลือกกันครับ บิงชอบอันนี้ไหม
หนูชอบ
อันนี้เป็นเหมือนอะไรอ่ะ เนี่ย
ที่นอน
แปลกมาก
ที่นอนแบบไม่โดนยุงกัด
เหรอ อ๋อ เป็น เป็นแคมปิ้งเหรอ น่าจะใช่นะ เป็นแคมปิ้งที่นอนแบบไม่โดนยุงกัด โอ้โห แล้วมีแบบเป็นตัวด้วย
ใบอยากได้ใบอยากได้อาหาร
บิงบอกจะซื้อแบบเป็นตัวไม่ใช่เหรอ
บิงซื้อแบบ
เอาเอาชุดไหน
เอาสี่ตัวสิ
เอาชุดไหนสามตัวก็ได้สี่ตัว
เอาสี่ตัวเลย
แต่ถ้าสี่ตัวก็จะเหมือนพ่อแม่บิงไบค์เลยนะ
เอาสี่ตัวเลยเลยบิง
ใช่
เอาละเอาอันนั้นไหมเอาอันนั้นไหม
อุ้ยเฮ้ยนี่ ทุกคน เราเจอตัวจิ๋ว เห็นไหมตัวจิ๋ว
ที่จะเลือกเหรอ
อันนี้คือแบบต้องอยู่บนรถเข็นเด็กเลยอะ
แล้วค่อยมาเลือก
หรือว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าเราก็มี
เนี่ยบิงอันนั้นก็น่ารักที่มันเป็นแมวอ่ะ
ไหนครับไหนไหน นี่ แม่อันนี้แมวขนคือขนเขาดูนุ่มมาก แล้วเป็นสี Happy Lucky เลย นี่รถไฟ
มีรถตู้โรงเรียนด้วยนะ
มีรถไฟปูนปูนด้วย แล้วก็มีรถรถธรรมดา
มีแล้ว
เรามีรถบ้านไง
รถมีแล้ว
เราเป็นรถบ้าน น้องไบร์ทครับ น้องไบร์ทชอบอันไหน หยิบมาเลย หยิบมาได้หนึ่งชิ้นเลยครับ ส่วนน้องบิงชอบอันไหนครับ น้องบิงชอบอันนี้ใช่ไหม แล้วน้องบิงเลือกมาอีกอันหนึ่งก็ได้ เลือกมา เลือกมา ตัดสินใจกัน เลือกมาใส่ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาคัดกัน
อันนี้ทำวาฟเฟิลอันนี้ทำปิ้งขนม้ปังอันนี้
เอ ยมีที่เครื่องปิ้งขนมปังด้วยอ่ะ
อ๋อ ใช่ เครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็มีน้ำปั่น มี
อันนี้ใบก็เคยซื้อไป
กล้วย โอเค ตอนนี้นะครับเราเลือกได้ครบแล้วเป็น Sylvanian Family ที่คนละหนึ่งเซต
อุ้ย
งั้นเราไปดูของเล่นชิ้นอื่นกันต่อเลยไหมครับ ไปเราไปดูกัน ดูซิว่าอยากได้อะไรอีก มีอันไหนที่เราชอบบ้าง
นี่สิ
ไบร์ทชอบอันนี้เหรอ
บาบา
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเซตทำอาหาร
เซตทำอาหาร อุ้ย อันนี้คือ
ตู้กดน้ำ
ตู้กดน้ำตอนเด็กเราก็เคยเล่นใช่
มีเหรียญให้ใส่ด้วย อันนี้เป็นที่
ใช่ ถ้าเราใส่เหรียญแล้วเราก็กดน้ำก็จะออกมา
นี่ พ่อ
อุ้ย รถเข็น Happy เราเอาไปเข็นเจ้าจิ๋วไหมล่ะ แต่รถเข็นเหมือนของเราเลยเราเคยซื้อไปแล้วเนี้ยมิกิฟเจอหมีภู ตุ๊กตาโปรดของแม่กิฟสมัยเด็ก
หมีภูแบบขนแบบนี้ในประเทศไทยเลยเนาะ
ใช่ แล้วเขาเขาเปลี่ยนสีเสื้อด้วยนะ อุ้ย ปกติเสื้อเขาจะเป็นสีแดงหมีภูอะ
โหอันนี้เป็นแบบเซอร์ไพรส์เต็มเลยอ่ะ
เซอร์ไพรส์เยอะมาก อันนี้เราเคยแกะแล้วนะ
บาร์บี
เราเคยแกะแล้วหนึ่งกล่อง
้ บาร์บี้ บาร์บี้บาร์
อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนขวดน้ำใหญ่เลยอ่ะ
บาร์บี้ บาร์บี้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 
ใช่ต้องใส่น้ำแข็งด้วยอ่ะ
อุ้ยอันนี้เป็นแบบ
เป็นเจล มีเจลสลามอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนบาร์บี้นะครับ
พ่อ
นี่เห็นไหม บาร์บี้ นี่ก็บาร์บี้ นี่ก็บาร์บี้ ว่าไงครับไบร์ท
โอบ
ไบร์ทชอบเล่นแบบของเด็กเล็กเหรอ
ของบาร์บี้เราก็มีเนาะเซตบาร์บี้
เซตบาร์บี้เราก็มี
เด็กก็มีเล่นอยู่
พ่อดูอันนี้สิ
ไหนครับ ผมฟูมาก ดูสิ ดูผมเขาสิ เป็นออฟโฟเลย มีรถของบาร์บี้ด้วยนะ นี่
I'm a Barbie
รถบาร์บี้ สีสวยเหมือนกัน นะใช่ไหมบิง
in the Barbie world ไม่ชอบเหรอ
แม่แม่อยากได้แน่ๆเลยอ่ะ หมีภูอ่ะ
แม่มีพิ แม่มีพิกเลตแล้วก็มีเสือ
หน้าเขาดีด้วยนะ น่ารักนะ พ่อก็ชอบ โซนนี้จะเป็นโซนดิสนีย์นะครับ เป็นตุ๊กตูนตุ๊กตาจากดิสนีย์
ไม่มีไม้อ่ะ
แต่ว่า
ไม้มันเป็นการ์ตูนใหม่
แต่ว่าจะมีพวกมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์กับหมีภูต้องมีอยู่แล้วอะ
หมีภูเยอะ
มิกกี้
มิกกี้
ใช่
เมาส์มี
เมาส์โดนัลด์ดักอะไร
โดนัลด์ดัก
ตีด
ติชา
สตีท หนูชอบสตีทเหรอ มีเทเลทอบบี้ด้วยทุกคน
วิน่ากลัว
จำได้ไหมที่เราเคยแต่งตัวเป็นเทเลทอบบี้อ่ะ
น่ากลัวไปแต่งเป็นส
สีม่วง
ี
สีเหลืองสีแดง
ไปแต่งเป็นสีแดงไปแต่งเป็นสีเหลือง
สีเขียว พ่อเป็นสีม่วง พ่อจำได้
ใช่
มีอีกไหมคะ มีอีกไหม มีใครอยากซื้อของเล่นชิ้นไหนอีกไหมคะ
รอแป๊บนึงนะ
หรือว่าเราจะเป็น
บิงมีของเล่นทุเรียนไหมอะ
เราจะซื้อ เราซื้อนี้เลยไหมไบร์ท มันเป็นเวทมนต์นะ เนี่ย เพื่อนๆน่ะ เคยบอกว่าอยากดูพ่อแบงค์รีวิวเวทมนต์แบบเนี้ย อยากรู้ว่าเปิดมาแล้วจะเป็นอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม เขาเรียกว่า
ค่ะเอ้ย
ไม่ใช่คาถา
ตะเกียง
ตะเกียงวิเศษ ใช่ เป็นตะเกียงวิเศษ และตอนนี้นะครับทุกคน เราเจอของเล่นที่เราอยากซื้ออีกแล้ว
แม่คิดว่าคล้ายๆคล้ายๆกับ
นี่
เออตะเกียงวิเศษอะที่มันต้องสุ่มว่าจะได้ตัวไหนใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับและ
แต่เราต้อง
ก่อนที่เราจะได้ตัวเนี่ย เราต้องทดลองวิทยาศาสตร์ก่อน เห็นไหม
ใช่เนี่ย
เขาเรียกว่าเบสแลบเนี่ย เราต้องทดลองก่อน
อ๋อ
เราถึงจะได้ออกมาแม่กิฟ
โอ้ยอันนี้ก็เป็นแบบเด็กผู้ชาย
พ่ออยากซื้อเลยอะลด
เซลห้าสิบ
ใช่ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือพันแปดเองพ่อ
โห เป็นไดโนเสาร์ด้วย
พ่อสุ่มมาอันนึงดิ
เอาอันนึงนะ
พ่อเอาไป
เอา อันเนี้ยเขาเขาบอกอยู่แม่
เล่นที่ทะเล
ไดโน ไดโนอันนี้ shark ฉลาม
อ๋อ
แต่เราไม่รู้หรอกว่าได้พันธุ์ไหน
ว่าจะได้ยังไง
เราจะเอาไดโนหรือฉลามดีแม่กิฟเลือกมาอันนึง
เอาอะไรดีอะ
เอาเป็นฉลามไหมแม่ เนาะ
ฉลามเนาะ
ฉลามบุกแล้วกัน หูหนักมาก
เฮ้ยน่าเล่นอะไป
น่า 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 น่าเปิดดูเนาะ
อู้หนักจริงๆ
เดี๋ยวเราลองไปทดลองให้เพื่อนๆดูดีกว่า ว่าเราจะได้ฉลามพันธุ์ไหน ตัวสีอะไร แล้ววิธีการนะครับ เราจะเปิดเนี้ย ไม่ใช่เปิดง่ายๆนะแม่
เดี๋ยวเราต้องศึกษาและทำให้ถูกต้องเดี๋ยวมันจะผิด
มันมีขั้นตอน โอเค ใส่กระเป๋าไปเลยครับ ไบร์ทชอบอันไหน
คือเจอเลโก้อันหนึ่งเป็นไฟเอา
นี่หรอ เลโก้ Inside Out นี่ครับทุกคน
โซนนี้จะเป็นเลโก้การ์ตูนดิสนีย์
เลโก้จากวอลต์ดิสนีย์ทั้งหมดเลย ว้าว นี่ อันนี้
แอเรียล
แอเรียล อันนี้ที่เป็น
เอ่อมอน่าปะ
โมโมนาโมนา ใช่
หัวหน้า
ที่นี่ก็โมนา นี่เป็นซินโดเรลล่า สโนไวท์
อ่ะอันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็น
เนี่ย ตัวเนี้ย
ใช่ ลาพันเซล princess เจ้าหญิง
นี่มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์รถไฟ นี่ก็มิกกี้เมาส์
ตี
ไหนสตีท เลโก้สตีทเหรอ ว้าว
เอล เอลซ่า
เอลซ่ามาทั้งปราสาทเลย
นี่ไง
อันนี้เราต่อแล้ว
เรามีที่เราเก้าขวบอะที่เราต่ออะ
ว้า อันนี้ อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้เรามีของจริงแล้วเนาะ ไบร์ทต่อเสร็จแล้ว ดีมาก
เนี่ยใบเราต่อแล้ว
วันนี้ไบร์ทอยากได้อันไหนครับ ว้าว พิกซ่า Inside Out ต่อแล้วนะครับ จะมีอารมณ์ออกมาด้วยนี่เห็นไหม มีหัวใจ มีการ์ดออกมา มีหลายการ์ดเลย
ดูหนักๆแล้ว
ใช่
และอันนี้เขาเปิดได้ด้วยนะ
ใช่มันเปิดได้
ฮะ อ๋อ เป็นตู้เซฟแบบเปิดได้
เปิดได้
เปิดปิดได้
เนี่ย เป็นเลโก้แบบเปิดได้
ขยับได้หกขวบเองเหรอ
โอ้เปิดได้
เนี่ยมีดาบอยู่ข้างใน
ไหนอ่ะ
ใช่ แล้วเขามีข้อมือให้บิงด้วยนะเห็นไหม
หกขวบเอง
มีข้อมือด้วย
แต่ต่ออ่ะ